สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Pyramid Head กับสายซ้ำสุดผ่าน add-on ปลายหอก ซึ่ง add-on นี้เมื่อมีผู้รอดชีวิตถูกช่วยลงมาจากกรง เราก็จะเห็นออร่าของคนที่มาช่วยเขาเป็นเวลานาน แปด วินาที ซึ่งการที่เราเห็นออร่าของคนที่มาช่วย ก็จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเซอร์คนนั้นเขาเลือกที่จะวิ่งฉีก หรือว่านั่งฮิวเพื่อนอยู่ตรงนั้น ซึ่งทำให้เราสามารถไปซ้ำคนได้แบบง่ายๆเลย เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า Let's go สักยานอสโตโมโหนรกตัวเดือดตีเลยนะด่านนี้ เล่นไม่ดีนี่แย่แน่ มีคนแหกปากอะ <laughs> เอ้า อะไรนะ ต่อให้ก่อนฮิตหนึ่งไง อู้ไลท์ เยี่ยมเลยลวดนะเอ้ยนั่นแหละ งัดไป เผื่อโดน เอ้าเขาฉีก ครับเออ ไล่ถูกคนไหมเนี่ย มาตรงนี้ นี่ไงเรา แขวนไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไล่ซ้ำเขาดีๆ ติดไปก่อนครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่มีคนซ่อม แขวนไป ดูซิตรงนี้ เยอะเหมือนกันนะ ทำไปก่อน แล้วก็ไม้แผ่นนี้พังออกไปด้วย มีไหมแถวนี้ กลับมาจัดการคนเดิมก็ได้มั้ง ทำไปเจอคนแบบนี้ นี่ เอาเลยคนนี้นี่ ลิกนี่ เอ้า มาเลยทางนี้ ตายักษ์ไม่มี ไป ส่งกง โดนเราซ้ำยับยับแน่ นี่วิธีป้องกันเครื่องไหลที่ดีที่สุด ทำแบบนี้แหละ <laughs> รับรองเครื่องไม่ไหลแน่ เอ้ยใครซ่อมเครื่องนี้ ใช้กล่องซ่อมด้วยใช่ไหม นี่ไงรอย สตีฟ เอ้า เอ้าลิกอยู่นี่ แต่นี้ก็สวยดิ เดี๋ยวเอาสตีฟไปเหยียบลวด ไปไหมไม่ไป หมาไม่เข้าด้วยนะ เหยียบหน่อยเออ ค่อยตีติดไม้เอ้ยย่อด้วย เดี๋ยวเขาก็เสื่อมหรอก นี่กำลังฮิวกันเลย เดี๋ยวทิ้งคนนี้ก่อน โหเอาเสร็จด้วย สองเมด้า เราเอาสุดอยู่แล้ว เอ้ยใครเข้าตู้อะ เอ้าไม่โดน <laughs> สงสัยมีดสั้นไปหน่อย เอ้า มันล็อกอะไรหินเนี่ย ไอ้บอกกัน เอาไงเอาไงเอาไง ทับเออ ยังไม่ฉีกไง ลิกอยู่ด้านหลัง <laughs> เขาเล่นแบบนี้แย่แน่ ทำอะไรเนี่ย <laughs> แต่ละคน อ้าวลิกเขาต้องฉีกอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ดูตู้หน่อยเผื่อมีคนอีก <laughs> อุ้มได้ ล้มสอมแบบนี้ก็สบายขึ้นหน่อย แล้วก็พังไม้ตรงนี้ด้วย พร้อมกับพังเครื่องตรงนี้ มีฝั่งระเบิด ใจเย็นเอด้า เอ้ยใครมาดึงเนี่ย อ้าวดึงกันเร็วก็ แขวนเลย <laughs> คอเด็ดนี่ เหมือนจะยังอยู่แถวนี้ <laughs> ตันตู้ ว่าแล้ว รอรอรอ เอาเอด้าเนี่ย <laughs> ขึ้นด้านบน เขาตู้หลอก ไป ส่งกงไป ต้องเอาเล็กให้ตายละ เหลือสองเครื่องละ ประมาทไม่ได้ โอ้ ดึงกันตรงนี้ ใครนะ กำลังหิวกันเลย เฮ้ย ลิกนี่นะ เปิร์กไลท์ ง้างมาเลย อุ้มมา ไป ไปก่อนในคนแรก อีกคนนึงนี่ไม่เห็นตัวละ เดี๋ยวกลับมาโซนเครื่องตรงนู้นน่ะ กลัวติดมากเลย นี่ไง เอ้ย เขาตัวหลอกใช่ไหมเนี่ยคนนี้ อ่า เดี๋ยว พังไปก่อน วิ่งฉีกไปนู่น สองเครื่องนี้ใกล้ติด ตรงนี้ยังช็อตอยู่ เอด้าได้ <laughs> คนนี้ อ๋อ ตันตู้ เสียงเจ็บ เฮ้ย มันตีสามวะเนี่ยตีสามตีสี่วะเนี่ย ขยันตันจังเลย เป็น แอล ที อยู่นี่กันหมด <laughs> พลาดแล้ว <laughs> มีคนรอ งัดงัดไปก่อนนะ คอเด็ดอยู่แถวนี้ เนี่ย เขาตู้หลอก ไป ออกไปอีกคนหนึ่ง <laughs> รีบตัดคนให้ได้เยอะที่สุด เหลือแค่สตีฟ อ้าวดึงกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวปล่อยคนนั้นเจ็บไปก่อน เฮ้ย คนนี้เจ็บอยู่ใช่ไหมตอนแรก <laughs> ตอนแข้งซอยขาได้ของดีนี่ กลับมาซ้ำเครื่อง นี่ไง <laughs> คนนี้รอตันตู้อยู่แล้ว มันต้องรอให้เขาออกมา ถึงเวลาจบเกม <laughs> กระโปรงบังจังเลยเนี่ย ไป ส่งกรงไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา ซากจาน อีกแล้วเว้ย แล้วเกิดกลางแมป โหย เกิดมาก็ จุ่มกันเลย แต่คอจะไม่ทำอย่างอื่นนะ นี่นี่ปล่อยมือกันละ คนหนึ่งเนียนตรงนี้ เอ้า สปิน ทันไหม ไม่ทัน ปล่อยเลย โอ้โห วิ่งกระจัดกระจายกันเลยนี่ อ่ะ ฝากระเบิดประตูไว้ก่อน คงมาแถวนี้ นี่ไง เครื่องกลางนี่เลย เป็นใครอะ คอเด็ด ตรงนี้ก็พอได้อยู่ เฮ้ย ไม่โดน <laughs> แต่อย่างน้อยเขาก็โดนลวดเรา โดดไปตามคอนเซปต์เกม ไอ้ใครตรงนี้เนี่ย แกรอล เอาคนนี้ก็ได้ <laughs> วิ่งไปไหน โอ้ฉีกเลย นึกว่าจะวนหน่อย อ้าวฉีกมาแบบนี้ ขาดไปไหนมานี่เลย ใครวิ่งมา เดี๋ยวคิดไปเอง ได้เสียงเสื้อเกลอ ดูสิตรงกลางมีคนสานต่อเครื่องไหม น่าจะมีแหละนี่ไง สว่างเชียว เป็นคอเด็ดอาเดี๋ยวพังเครื่องก่อน เครื่องตรงนี้จะได้ช็อตด้วยเอ้ยมีคนซ่อมต่อ ซ่อมต่อก็มาเลย ฟงหมิ่น ไปทางไหน ให้เลือก งัดไปเอ้ยโดน <laughs> ขอบแมปเลย บีบไม่ให้เขาเข้าไม้ มาอุ้มเลย ติดไปละเครื่องหนึ่ง พังเครื่องนี้ด้วยเลยได้เยอะมาก <laughs> กลางยานแล้วยังมีคนซ่อมต่อนะคอเด็ดแน่เลย ใช่ไหมเฮิงคอเด็ดจริง รอยวิ่งไปไกลแบบเนี้ย มีคนเดียว เอ้ยยังอยู่ นึกว่าจะออกทางซ้าย เล่นต่อ ทีนี้จะไปไหน เอ้า จินตนาการซะสิโดนไหมเอาอะไรมาโดน <laughs> ไอ้หนูจะวิ่งเข้า ใจร้อนไปหน่อย นี่ ตอนแบบนี้ ทีนี้เสาใกล้ๆ คือเสานี้ แล้วก็เสร็จไปอีกเครื่องหนึ่ง มันแทบจะเฟดในเครื่องเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตรงกลางก่อนนะ จะถือไปก่อน เดี๋ยวแย่เอา คงยังไม่มีคนได้ซ่อมดีๆฮิวกันเลยแสดงว่าอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหนไกล นี่ไง โดดมา หันหลังอยู่ เฮ้ยพับไม้เลยใครเขาวนกัน วิ่งฉีก อ้าว balance เนี่ย แล้ว balance ฉีกมาเลยนี่เอา อะไรเนี่ย แขวนขอบ map ก็ได้ อ่ามาขีดไว้ก่อน เผื่อเขาขี้เกียจ วิ่งฝ่ามาเขาโดนนะ ตรงนู้นมีการช็อตกันเกิดขึ้น เดี๋ยวรอระเบิดประทุคูลดาวเสร็จก่อน จะได้พัง มา โหตรงนู้นเขาซ่อม เครื่องนี้ช็อตโอเค ซ้ายขวา ไม่เห็นตัว <laughs> แสดงว่าเนียนในเขาเนี้ย ดึงกันแล้ว ไม้ตัวนี้ก็เคลียร์ไปก่อน ในเมื่อเราไม่เห็นตัวเราก็ กลับขึ้นมา แต่ด้านล่างเนี่ย มีมาสานต่อแน่ นี่ไง ตามีเยอะเท่าไหร่ ไงไง งัดไป วิ่งไปไหน ออกมาทางนี้ไม้ไม่มี โอ้มีคนซ่อมซะด้วย ใครอยากฝืน เครื่องนั้นสินะโอเค รีบกลับมาเลย ไปไหนละ มาตรงนี้ เนี่ยเห็นเดินมาแถวเนี้ย ตู้อะ ไม่มี อย่าให้เห็นตัวนะ เนียนจริง เห็นแค่วิ่งมาตรงเนี้ย อู้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด โอ้ยรู้จะฝืน เกือบติดแล้ว เดี๋ยวเครื่องก็กั้นให้เราพังนะ ต้องรีบตัดคนสักคนหนึ่ง ฟงเหม็นเนี่ยเอาออกเลย เดี๋ยวแย่เอา เราก็แค่ตัวเดินตี ทำอะไรได้ไม่มาก ง้างมา ตรงนั้นก็มีคนฝืนซ่อมต่อ แทงหลังมีไหม อย่ามีเลยขอร้อง <laughs> ไป จะได้เล่นง่ายขึ้นหน่อย กฎของตัวเดินตีคือต้องรีบซ้ำให้คนให้ตาย ไม่รีบซ้ำแย่แน่เอาโดดไหมโดดล้มอ่ะ คอเด็ด ไงไง เหยียบรถไปเออนั่นแหละ จะได้ไล่ซ้ำแบบมันๆเลย เอ้ยทำไมเสาตรงนี้มันอยู่ใกล้กันจังเลย สามเสาเลย ตรงนี้ตรงที่เราแขวนแล้วก็ตรงนู้น เอ้ยใครอะเกลล่อ ไปไหน โหเหลือครึ่งเดียวละ เผลอแป๊บเดียวอะเหลือครึ่งเดียว ไม่มองหลัง งัดตรงๆไปเลย เขาเขาโยกได้อยู่ แบบนี้โดนก่อนทีหนึ่ง วิ่งฉีกไปไหน คนนี้ก็ตายแล้ว หลบตู้ไปก็เท่านั้นแหละ เลิกฮิวก่อนที่จะซ่อมเครื่อง แบบนี้ได้อยู่ อ่าเสาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี งั้นแสดงว่าตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาจะอยู่ เครื่องนู้นเราเพิ่งผ่านมาเนี่ย ต้องไล่สักคนหนึ่งเนี่ย ตรงนู้นมีคนเป็นซ้ำ ไล่ไป <laughs> มันได้อะแต่เนี้ย ดูสิ โดดไปด้านล่างเดี๋ยวเรากระทืบเครื่องนี้ก่อน เครื่องนั้นจะได้มีเสียงตุ้มตามหน่อย <laughs> นั่นไง เอาไม่ฉีกไม่ไม่ฉีก เฮ้ยยังโยกหลบได้อยู่ เผาก็ได้ ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็เครื่องไก่นู่นเลย เดี๋ยวเราจิ้มส่งไปนู่นเลยดีไหม คือดับเดินกลับไปกลับมามันเสียเวลา เนี่ยช่วยกันเลย คือยังไงมันก็โผล่นู่นอยู่แล้ว มันเป็นจุดที่ไกลเราที่สุด แล้วเขาก็ เลือกจุ่มเครื่องนั้นต่อแน่ แล้วเราก็กลับมาตีคนง่ายเพราะว่าเขาอยู่ที่เดียวกันสองคน เป็นไงแผน <laughs> เอาไปไหนแล้ว เนี่ยปัญหาอยู่ที่หาคนไม่เจอ นี่ไง หาตั้งนาน เนียนเนียนนะพวกนี้ เอาวิ่งติด ไปล้มไปก่อน คนนั้นเนียนอยู่นู่น รู้เรื่อง ก็ว่าเครื่องมันเดินแต่คนอยู่ไหนหาไม่เจอสักที <laughs> คอเด็ดตัวเขาเนียนเนียนนะ วิ่งลงมาด้านล่าง เหมือนย้อนสอนกลับขึ้นด้านบน มานี่เลย จะเนียนอะไรขนาดนั้น <laughs> คือเขาอยู่ห่างๆ เช็คก็เช็คยากหน่อย พับเลยไหม ขี่ไปหน่อย อยากเล่น อยู่ไหม มาวิ่งผัดไงได้ หน้าต่างโดดไป วิ่งมาทางนี้ <laughs> กว่าจะจบ <laughs> มา โมลี่ปิดฉากอย่างสวยงาม พร้อมกับเซตฉากไว้หน่อยให้ดูอลังการ เนี่ยฝังกบให้เลย ไม่เห็นศพ <laughs> หู perk เนียนเลยนี่ <laughs> ไอ้ย่อแล้วเดินเร็วย่อเร็ว คู่กับ sprint ดีเลย ก็ให้เขาย่อไปเถอะ หานี่ไงหาไม่เจอ คนนี้ก็ sprint เจอบ่อยก็เริ่มเบื่อนะ sprint <laughs> แกรอนี่เป็น balance มีแทงหลัง ฮิวตู้ เฟิงหมินนี่ perk อะไรนะ เป็น combo ที่ หาดูยากเหมือนกันนะ perk นี้อะไรอ่ะ อ๋อ เห็นแล้วลากเครื่อง องศา รอยเท้าหายเร็ว นิมิตนี่ ไม่ได้เจอนานเลย เวลามองไปหาฆาตกรมุม สี่สิบห้า องศาจะมี แจ้งเตือน